ลงบันไดไม่ง่ายกว่าเหรอ
ครับสวัสดีครับกลับแล้วนะฮะ
เออ จะลงบันไดนี้ง่ายกว่าไหมคะ
เอาก็ไปสินำสิ
อ่ะคุณแม่ คุณแม่เป็นผู้นำค่ะ
ไม่เอากินเลยครับ
หวานห้าเค็มห้า พรุ่งนี้ไปกี่โมงคะ
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
อ้าว
อ้าว
ถ่ายโปสเตอร์
ถ่ายโปสเตอร์
ในตารางงานมีบอกว่า
ไม่
ไม่มี
แหม
พรุ่งนี้ไปไหน
ไม่ถามเฉยๆเออพรุ่งนี้ที่ไหนอ่ะ
อะไร
นกอ่ะ
เจ๊
ไม่พรุ่งนี้เจนกต้องไปสนามบิน
ใช่ใช่ไปทำไมวะไปรับไปรับใคร
ไปรับก๊อต
ไปรับ
เดินมา เดินมาเร็ว
อันเอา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 เครื่อง
เอามาฝาก
อะไรนะ
โอ
ซิเนโอ
ใช่เอาไปกิน
มันแถมมากับขนม
ป๊อกกี้อ่ะป๊อกกี้โดเรมอนเลยนะ
มองแบบมอง
เรามีอยู่หกกล่อง
เออเอาคืนมา
แล้ว
เอาคืนมา
ไม่ได้นะ
จริงป่ะแล้วมันมาได้ไงเนี่ยเออมาได้ไงวะ
เราฝากเช็คซื้อมา
เจิ้นเปิดเจิ้น